สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับทักทายเจอกันวันนี้ครับผม สำหรับมื้อนี้ครับไอโจมาทำบุญครับผมทำโรงทานในวันประปาสามัคคีบ้านถาวรครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมีเมนูส้มตำครับผมเด็ดๆเลยส้มตำไก่ย่างบ้านนอกของ joe channel เด้อ เดี๋ยวจะมาตำมาเสิร์ฟมาแซ่บให้ทุกๆคนเลยครับนี่ เสร็จส้มตำเพียบเต็มตู้ครับ นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้หลวงพ่อเพิ่งมาให้พรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไป ลุยกันเลยครับ ส้มตำสูตรใน joe channel จะมีทั้งสองพริกสองแบบนะครับ จะเป็นพริกสดกับพริกแห้งครับผมนะ เวลาตำออกมามันจะได้ความเผ็ดความหอม โอเคครับผม แล้วก็จะมีกระเทียมไทย ตำครับผม ใครจะกินส้มตำมาเร็วเด้อ กำลังตำแล้วเด้อ นี่ ตำปลาร้าสุดแซ่บตำใหม่ๆเลยทุกคน ตำครกใหญ่นะตำแบบชุดใหญ่เลย หยิบดาวใส่จักหน่อย นี่ เห็นไหม ตำด้วยน้ำปลานิดนึงครับ คนละลายทีนี้ เสร็จแล้ว ตักเส้นมาใส่เลย3 กรัม 1
ลองทานตำบักหุ่งมาเนี่ย
แม่นครับ
ลองทานก็ขายดี
แม่น เต็มครกเลยทุกคนนี่ครกแรกของเรา มาเผ็ดแซ่บแน่นอน
โรงทานน่ะขายดีมากเลย
เอาเป็นกองโฟมดิเป็นกองโฟม ได้เดี๋ยวแป๊บนึงผมตำอีกครับ ได้เอาพวกเต็มๆแบบนี้เลยป่ะ
เออ
เออ
ของฉันนะคะนี่ของฉันนั่นนี่
ขอจิ้มหน่อยหน่อย
เขาเอาหวานมากเขาสิกลับไปบ้านก่อนเขาสิมาใหม่
เออ
ปกติคุณจะหวานมาอย่าง
หวานไม่เห็นลงข้างตัวคุณ
เดี๋ยวเก้าวินี่ละ
เออ
ใครจะมีคนได้รูป
ไอ้เนี่ยจะเอาเต็มเลยบอกเออเครื่องนึงแน่ของเจ้า
แต่เย็นเนาะเดี๋ยวใส่ถาดอยู่ ได้บ่
เอาเธอให้เข้ากันเครื่องนึงแต่เขาสิกลับบ้านเดี๋ยวเขาสิไปอาบน้ำเขาสิมาใหม่ เขาเอาของมาให้เขาเจ้า
กระปุ้นกระเบิดเหรอ
เดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยวแต่งให้ใจเย็นได้ทุกคน
ไอ้ที่มากินนะ
โอ้ยตามาสิมาเอามาไหนมาเลย
ให้ตอนนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
ตอนเดียวมันเอาไปจิ้มซื้อดอก
ได้ครับผม
นั่นยี่จัวจะเอาไข่อยู่นี่ ยังมันอยากทำของเขาเนาะ
ไปกินของยี่บ้านกันเขาจะสิมาเข้ามาจะหน้าเลยนี่
อ้าวไหนใครจะชิม เอาไปชิมก่อน
ชิมเอา
เออดิเอาสองเอาสองเอาสองก้อน
ไปรถนี่จะโจ้ให้นี่
เอาเร็ว
เออมาเอาในตัวนี่
เพราะว่าเขาสิไปกินเขากันเขาจะสิมาใหม่ไหมเขาของมานี่เขาเก็บหวาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวแต่งให้นะใจเย็นนะทุกคนนะ
เดี๋ยวยายโจ้ได้ถุง
น่าอร่อยน่าแซ่บขอด้วยค่ะ
ได้จ้ารอสักครู่นะจ้า
ได้แซ่บแซ่บแซ่บ
ที่ตำมูไปเอาบอล
แซ่บแซ่บเอ้ย
ดี
โอ้ แต่พริกมันแซ่บนะ เจ้ามาขายหยังน้อง
มาขายยัง
ไปเห็นลงทาน
ลงท่านน่ะนั่นมียนั่งโคน่ะคนสิกลับไปกินเขาอาบน้ำกันเขาจะ
เดี๋ยวยายโจ้เดี๋ยวให้
ตำมันไหมเดี๋ยวตำให้เด้อ
เสียใส่
นี่เอาให้จังหน่อยนี่
ได้ครับใจเย็น
มันยังยากน้ำหลานมัน
มาเถอะโอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวใจเย็นๆ
ไหนมาเดี๋ยวตำให้ครับ
เอาได้ โจ้ตำให้ไหม
เดี๋ยวตำใหม่ครับเดี๋ยวตำใหม่ จะกินทุกคนโอเคขอบคุณครับ
เอา
สู้นะจ๊ะ เดี๋ยวสูตรนี้เราตำแบบไม่มีน้ำตาลนะครับตำแบบไม่มีน้ำตาล
รอเดี๋ยวรอกับพี่
นัวปลาแดกอย่างเดียวปลาแดกไอ้ joe channel นะจ๊ะ ตามใจเราเต็มโครงเลยทุกคนเลย แล้วส้มตำเสร็จแล้วจ้าแบบไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะนัวๆน้ำปลาร้าเด้อ มาชิมกันได้เลยฝากร้านด้วยครับ ฝากร้านด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ แล้วจ้าแล้วจ้าส้มตำเสร็จแล้วจ้า มาเด้อ ฝากร้านนะครับมาเลยครับ เอาไปกินแซ่บๆได้เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับ มาจ้าส้มตำไม่มีน้ำตาลนะจ้าโคกนี้จ้านัวๆปลาแดกนะจ้า ไปเด้อจ้านัวปลาแดกจ้าปลาแดกสุดแซ่บนะจ้า ฝากร้านด้วยจ้าส้มตำไก่ย่างบ้านนอก หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ ขอบคุณหลายๆครับผมมาเอาบุญน้ำกันครับผม มาจ้ามาจ้าส้มตำเด็ดๆจ้าโคกนี้ไม่มีน้ำตาลนะจ้า ยั่วๆจ้าหยิบได้เลยจ้า นัวปลาแดกอย่างเดียวนะจ้า มาจ้าบักหุงนะจ้าบักหุงตามส้มจ้า มาแล้วจ้าส้มตำร้อนๆจ้าส้มตำร้อน
ยำกินน้ำเขาบ่ได้ ว่าท่านกินเขาเลยเบาไปแล้ว
ๆส้มตำร้อนๆเลยจ้าหยิบได้เลยจ้าอันนี้ไม่มีน้ำตาลเหมาะสำหรับคนมีอายุกินได้อร่อยจ้า
ว่า ได้เข้ามา
หยิบได้เลยจ้า ชิมได้เลยนะจ้า
ยังมาเลยเอายังละบาด
น้ำปลาร้าสุดแซ่บของเรานะจ๊ะ
ครับที่ให้จะได้สักหน่อยสักก่อนนะครับ
เอาถุงห่อยับไป
กำลังสิมีกำลังสิมี โอเคนะครับโอ้ยูทูบ
โอเคครับผม
เบอร์สายไหนอีกครับเนี่ยมานี่โอ้ย
โอ้ยเอาอีกแล้วพอกันอีกแล้วพี่น้อง
พออีกแล้วพออีกแล้ว
แล้วเจอกันอีกแล้วพี่น้อง
เจอกันกับส้มตำไก่ย่างบ้านนอก ของไอ้ joe channel ครับโอ้โหน่ากินมากครับผมนี่
แล้วในงานกฐินสามัคคี วัดใหญ่
มาซอยงานบุญนะป่าเนาะ
วัดนิคมเขตพี่น้อง มาซอยบุญซอยงานโดยเฉพาะ
แมนมาซอยบุญซอยงานโดยตรงเลยครับ
ครับผมเมื่อนี้ ชื่อกับว่าขายพี่น้อง
บ่ขาย
เห็นจังได้กับว่าขาย
บ่ขายตามแจกอย่างเดียว
เมื่อนี้เสนอตัวเป็น ที่ท่านน้องงาน
มาทุกคน
ชม
เรามาทำโรงทานทั้งทีเราก็ต้องมาชิมให้ดูหน่อยนะจ๊ะ
เรื่อยๆเนาะ
แซ่บทุกคนแซ่บแซ่บ นี่เลย ไปชิมเด็ดเด็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ my god ปลาแดกนัวปลาแดกนัวครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย อร่อย นี่ตัวนี้นัวๆครับผมบ่เผ็ดมากแบบนัวๆ
ไอ้ตัวจำใหม่ไหมเนี่ย
ตามเราเดี๋ยวนี่เดี๋ยวบ่เผ็ดเดี๋ยวล่ะ ไป เสร็จแล้วครับแน่ อะไรกันบอย ขอบคุณครับเอาเนี่ยไปแกะมาหน่อยนะบัวอย่างตัวนั้น ฮัลโหล อร่อยอร่อยแซ่บนัวขอบคุณครับผม แซ่บนัวขวาไก่ดิบ่แม่แซ่บนัวตามง่วงแซ่บนัวขวาไก่เด้ ตอนนี้ส้มตำเขาตำไก่เหมือนเลยนะครับผมทุกคนจวดมากเลย น้ำปลาร้านัวๆหอมๆได้เลยครับฝั่งนี้หยิบได้เลยครับนี่ฝั่งนี้เสร็จแล้วจ้า อยากได้ใส่ถุงนะครับรอสักครู่นะจ้าเดี๋ยวห่อให้เด้อ เดี๋ยวห่อให้ครับ โอ้ ปลาร้าหน่อยๆหยิบเลยลูกหยิบเลยอร่อยเอาไปเลยเอาไปกินเลย ดูครับใกล้หมดแล้วครับทุกคนเส้นเราใกล้หมดแล้วหยิบเลยจ้าลูก ส้มตำจะหมดแล้วแล้วจ้า เปิดเพลงนะ อย่ามันสวนกับหลวงพ่อเนี่ย เปิดแล้วสวนกับหลวงพ่อเลย เอาไปกินบ้าน ลิงน้อยเราก็อยู่ใกล้ๆนะครับลิงน้อย เขาเฟี้ยงตลอดเลยลิงน้อย ฟังดีก็ได้ดิ จำให้ไม่ดิ จำให้ไม่หลายโคกแล้ว จำให้ไม่แบบไหนอีกอ่ะ โอเคครับเอาไปกินที่บ้านได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาน้องปะ
อยากใส่ถุงแล้วครับรอสักครู่นะจ๊ะ เอาไปกินบ้านบอก โอเคเดี๋ยวให้นะ โอ้หกหน่อยนึง ใช่ครับผม
แจ้งคนยัง
แจ้งแล้วครับ แจ้งหลวงพ่อแล้ว
ใช่
เอา
หยังบ่
joe channel ครับผม
joe channel
แม่ครับขอบคุณครับ
ไปกินบ้าน เบิดแล้วไอ้เพื่อนเฮ็ดเบิดแล้ว
บอกลาลงได้แล้วนะลูกโอ้ยวุ่นวายเหลือเกินตัวนี้ วุ่นวายไม่หยุดเลยนะ ไปเอานี้ไปกินด้วยโอเคขอบคุณครับ ว่าเผ็ดเลยเลยจ้าหยิบเลยเลยจ้าเหลืออีกประมาณ1ชุด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ของสุดท้ายแล้วทุกคนของสุดท้ายแล้ว น่าจะหมดแล้วล่ะ จัดไปจัดเต็มของสุดท้ายเราจัดเต็ม เดี๋ยวแล้วครับส้มตำครับเหลือชุดสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
เฮ็ดโรงทานคือกัน
ครับผมทำโรงทานครับ เอาไปชิมไปกินได้จ้า
เดี๋ยวยายเดี๋ยวมันจำอยู่
ขายดีครับหมดแล้วครับ ฝากร้านด้วยจ้า
ขายดีขายดี มีแนวติดบ่ล่ะ จอเลยเนาะ
ตัวนี้ได้ครับมันมีน้ำหนีบอยู่ครับ ข้างๆน้ำหนีบมีอยู่
เป๊ะ
โอเคขอบคุณครับ ครับได้ ฮะ ได้ครับเดี๋ยวผมตามขึ้นเดี๋ยวหมอให้เนาะ
เป๊ะนี่แหละ
ไอ้อันนี้ตำลงท่านด้วยนี่ แล้วเอาไปจังเลยเดี๋ยวบ่ โอเคเนาะ โอเคหมดอีกหนึ่งชุดหนึ่งชุด อ๋อครับครับ ได้ ชุดนี้น่ากินที่สุดเลยนะครับชุดนี้อร่อยสุดๆแล้วเนี่ย โอเคเสร็จแล้ว ตักได้เลย ได้แล้วได้แล้ว ยังไอ้นี่หน่อยบ่ ยังเดี๋ยวตักให้ โอเค ฝันเองเหรอ มาเต็มนี่เหมือนเหรอ
โอ้ยลงท่านมันน่าติดหน่อย
กันยังว่านั่นแหละก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ แต่ไม่ได้มันจะเบี้ยเจ๊
ฉันทุกปีได้หรอ
แต่ตั้งแต่เรามันเหมือนเดิม
8 กิโลเนาะแต่ประเดี๋ยว
หมดแล้วนะจ๊ะอีกชุดหนึ่งหมดแล้วนะจ๊ะ เราใส่ถุงให้ได้หน่อย โอ้บ่มีเหรอท่าน
ประชาสัมพันธ์นะครับ
โอเค ไป แซ่บ โอเคครับครับขอบคุณครับ พิเศษเยอะๆลูกเอาเลยไหมกินไหม โอเคฝั่งนี้เลย อย่าไปชิมไปกินอร่อยๆฝั่งนี้ก็ได้ลูกนี่อย่าไปเลยนี้ ได้อีกชุดสุดท้ายนิดนึงโอเคเดี๋ยวจัดให้
ส้มตำ
ได้อร่อยไหม โอ้อร่อยนะ แบบใส่ถุงหมดแล้วลูกเหลือแค่นี้แล้ว ถือไปนะ โอเคครับผมนี่ถาดสุดท้ายแล้ว ผมตำข้าวหมดเลยวันนี้ตำหมดแล้ว หมดเรียบร้อยแล้วทุกคน โอเคสำหรับมื้อนี้กาขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็มาเอาบุญโฮมกันนะครับไอ้โจเฮ็ดบุญลงไปนี่กาขอมอบให้ทุกๆคนที่เข้ามารับชมได้บุญได้กุศลไปนำกันครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม joe channel เลยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจะได้ทำคลิปสนุกๆแล้วก็มีความสุขแบบนี้อีกนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ เย้ เอา